ได้เป็นการฟื้นฟูนะครับเรียกความมั่นใจให้กับคนในพื้นที่รวมทั้งเรื่องของนักท่องเที่ยวจะได้ไปในพื้นที่ต่างๆเหล่านั้นด้วยผมคิดว่าอันนี้จะเป็นประโยชน์เพราะว่าในเรื่องของการท่องเที่ยวของประเทศไทยนั้นเนี่ยเราก็ต้องการที่จะให้การท่องเที่ยวเนี่ย เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตนะครับแล้วก็สามารถที่จะท่องเที่ยวในลักษณะที่รู้เท่ารู้ทันแล้วก็รักษา สิ่งแวดล้อมนะครับรักษาวัฒนธรรมอะไรต่างๆเหล่านี้เพื่อการท่องเที่ยวที่ยั่งยืนก็อยากจะเชิญชวนครับหนังสือสองเล่มนี้เป็นหนังสือที่ผมได้อ่านแล้วนะครับผมรู้สึกว่ามีอะไรที่ดีมากๆรวมทั้งแง่คิดต่างๆในฐานะที่น้องๆทั้งสามคนเนี่ยเป็นนักเขียนแล้วก็เป็นนักวิเคราะห์ด้วย
เนื้อหาส่วนใหญ่ของหนังสือจะนำเสนอเรื่องราวที่น่าสนใจของจังหวัดท่องเที่ยว โดยส่วนใหญ่เป็นจังหวัดในภาคกลาง ที่เคยประสบอุทกภัยทั้ง สิบห้า จังหวัด เพื่อเป็นการกระตุ้นให้คนไทย กลับไปเดินทางท่องเที่ยวในจังหวัดที่เคยประสบอุทกภัยมากขึ้น และหากท่านผู้ชมคนไหนสนใจ สามารถหาซื้อพ็อกเก็ตบุ๊กทั้งสองเล่มได้ ที่ร้านขายหนังสือชั้นนำตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะ
โอ้เนี่ยเป็นการเปิดตัวแบบยิ่งใหญ่อลังการงานสร้าง
ครับ
แล้วเราก็เห็นใจคุณผู้ชมนะคะ ซึ่งอาจจะไม่ได้ไปร่วมในงานเปิดตัว Pocket Book ไม่ได้ไปซื้อหนังสือในวันนั้น
ครับ
วันนี้เลยเอามาแจกเลยห้าเล่มนะคะในรายการ
อื้อฮือ
ต้องเล่นเกมกันนิดนึง ส่ง เอส เอ็ม เอส นะคะ ชื่อรายการเจาะข่าวเล่าความมาที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม สาม หก หก เจ็ด เจ็ด นะคะ ห้า ท่านแรกจะได้รับรางวัลเป็นหนังสือท่องเที่ยวรักแผ่นดินเมืองไทยเชื่อมั่นศรัทธา
ครับ
นะคะ ส่งไปให้ฟรีถึงที่บ้านเลยทีเดียวนะคะ แล้ววันนี้ก็หมดเวลาค่ะอาจารย์ณัฐวุฒิ
ครับ
ก็ต้องลาคุณผู้ชมกันไปก่อนนะคะ สัปดาห์หน้าบ่ายสองวันอาทิตย์พบกันใหม่นะคะ กับอาจารย์ณัฐวุฒิและดิฉันอวัสดา สวัสดีค่ะ